สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot นะคะวิ่งเป็นยังไงกันบ้างทุกคนเอาพลังงานบวกมาให้ Energy นี้เป็นของชาว ธาตุลมนะคะก็คือชาวที่หลายๆท่านที่มี strong chart หรือว่ามีลัคนาราศีอะไรก็ตามที่อยู่ในชาร์ต ได้แก่ เมถุน ตุลแล้วก็กุมภ์ได้แก่ energy ของGemini Libra และก็ Aquarius นะคะEnergy ตรงนี้เป็นพลังงานที่ relate กับ energy ของ Air Sign นะอ่ะโอเคก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ไว้กันตรงนี้เหมือนเดิมนะคะทุกคนตามนี้แล้วก็ใครก็จะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ ตามนี้นะคะ ก็ขอความกรุณาสำหรับผู้ที่แอดมาของคนที่มีความประสงค์ความพร้อมความจริงจังในการอยากจองดูดวงหรือจองวอลเปเปอร์ถ้าใครที่รู้สึกว่ายังไม่พร้อมยังไม่สะดวกหรือยังลังเล ยังมีอะไรหลายอย่างเอเดนลูกมานี่สิ มานี่สิมันเป็นยังไงไหนดูสิมีคนจะแบบมาแย่งซีนอีกแล้ว มันจะมาแย่งซีนอีกแล้ว อ่ะก็นั่นแหละเหมือนอย่างที่ใครบอกก็คือใครก็จะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์ก็ทักมานะคะของคนที่พร้อมและจริงจังมากๆนะจริงจังจริงใจนะคะอ่ะทีนี้มาดูพลังงานกันหน่อยว่า energy เป็นอย่างไรกันบ้างอ่ะเอเดนลูกลงก่อนลูก นมหนูอยู่ไหน อ๋อจะให้อุ้มอีกแล้วจะให้อุ้มอีกแล้วแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอ้ยมาแล้ว มีคนมาก่อกวนตลอดเลยอ่ะ พลังงานตรงนี้นะคะความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ในคลิปเดือนตุลาพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้าง ความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะพลังงานเป็นอย่างไรขอดูหน่อย โอ้ไพ่นี้มาเลยไพ่นี้ฟลิปออกมาเลยอะ ไพ่มีพลังงานไพ่สวยนะถือว่าไพ่สวยEnergy มีไพ่ engagement ค่ะ เป็นพลังงานความสัมพันธ์ที่ไปอีกขั้นหนึ่ง อาจจะเป็นชาวธาตุลมตรงนี้ที่คุณคาดหวังความสัมพันธ์กับใครที่อยากจะมีรักที่จริงจังกับใครหรืออยากให้ใครบางคนที่อยู่ในใจพวกคุณในการดูคลิปนี้อยากให้ใครบางคนจริงจังกับพวกคุณหรือเป็นพลังงานที่คุณอาจจะเป็นคนที่แบบมีชีวิตคู่อยู่ตอนนี้ก็ได้ชีวิตคู่ที่แบบชีวิตคู่แต่งงานชีวิตคู่มั่นคู่หมายอะไรแบบนี้ แล้วก็เป็นบางท่านตรงนี้จะเป็นชาวธาตุลมที่แบบว่าคุณอาจจะ เคยผ่านชีวิตรักชีวิตคู่ อะไรแบบนี้มาได้ด้วยสำหรับบางท่าน Energy ตรงนี้มีพลังงาน Reconciliation ก็คือเป็นชาวธาตุลมตรงนี้ที่หมายความว่าพลังงานของบางท่านยังรอการหวนคืนกับใครที่เป็นอดีตอยู่ตรงนี้ด้วย หรือเป็น energy ของตุลโทษตุลเมถุนกุมธาตุลมตรงนี้ที่พลังงานของคู่รักบางท่านตรงนี้เป็นพวกคู่ที่เหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นอดีตที่กลับมาหากันอะไรแบบนี้เหมือนให้ว่าเป็นแบบเป็นปัจจุบันแล้วก็เป็นอดีตกันแล้วก็กลับมาหากันอะไรแบบนี้นะคะมันมีพลังงานตรงนี้บางท่านอาจจะมี energy แบบนี้แล้วหรือเป็น energy ของลมบางท่านที่ดวงบางคนยังรอการหวนคืนกับใครอยู่ด้วยทีนี้ ขอมาดูพลังงานหน่อย ขอดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมหน่อยค่ะพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมพลังงานเป็นอย่างไรขอดูหน่อยพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมพลังงานเป็นอย่างไร ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมพลังงานเป็นอย่างไรขอดูไพ่หน่อยค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมพลังงานเป็นอย่างไรขอดูหน่อย พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมพลังงานเป็นอย่างไร โอเค ไพ่ที่เป็นไพ่ตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งข้างหน้าอยู่ตรงนี้เป็นพลังงานเดียวกับไพ่ engagement เลยพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมพลังงานเป็นอย่างไรขอดูหน่อย ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมพลังงานเป็นอย่างไรขอดูหน่อยนะคะ ว้าวโอเค พลังงานมีไพ่ในกองไพ่10เหรียญด้วย10เหรียญมีอัศวินถ้วยด้วย คือเขาเรียกว่ามันเป็นรักมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับไพ่เนี้ยมันมีในเรื่องของครอบครัวหรืออะไรที่เกี่ยวพันในสัตว์อย่างเช่น engagement wedding ความสัมพันธ์ที่มันมีอะไรที่มันค่อนข้างจะลึกซึ้งหรือความสัมพันธ์ที่ตัวคุณอาจจะเป็นธาตุลมที่ได้เกี่ยวพันลึกซึ้งกับใครหรือเป็นธาตุลมที่คุณอยากจะมีรักที่จริงจังไปถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานกับใครอะไรแบบนี้นะคะมันมีพลังงานแบบนี้อยู่แล้วก็มี energy ของคู่รักบางคนที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวอยู่ตรงนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นในแง่ทางบวกหรือแง่ทางดีก็ตามมันมีพลังงานที่เกี่ยวกับ energy พวกครอบครัวอยู่ตรงนี้ มีพลังงานมี energy สี่เหรียญอยู่ตรงนี้ด้วย อ่ะมีคนมาก่อกวนอีกแล้ว สี่เหรียญพลังงานตรงนี้มันมีความที่คู่รักบางคู่ตรงนี้พลังงานธาตุลมตรงนี้คุณมีความผูกพันกับใครสูงหรือมีใครบางคนที่มีความผูกพันกับคุณสูงอยู่ตรงนี้มีความค่อนข้างที่จะ คู่บางคู่ตรงนี้มีความที่มีความเหมือนคล้ายๆกับความหวงความห่วงความหึงความผูกพันความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอยู่ตรงนี้มากๆ แล้วก็พลังงานของ energy บางท่านตรงนี้มีในเรื่องของเขาเรียกว่า มีเรื่องของเกี่ยวกับเงินอะไรแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ตรงนี้ด้วยสำหรับบางท่าน หรือ finance อะไรแบบเนี้ย ความรัก finance การเงิน การงานความรักบางที บางคนตรงนี้มีในเรื่องของอะไรพวกนี้เกี่ยวพันอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ energy ตรงนี้พลังงานมี Hangman ด้วย คือมันมีเหมือนสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้ธาตุลมบางท่านเนี่ย อาจจะต้องมีช่วงเวลาที่อย่างเช่น ช่วงเวลาที่รอ ช่วงเวลาชะลอ ช่วงเวลาที่บางคนตรงนี้อาจจะต้องมีการเหมือนแบบบางทีมีการเสียสละกับบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้ได้บางสิ่งบางอย่างอะไรแบบนี้ด้วยนะ สำหรับธาตุลมบางท่านนะ นี่ไพ่ energy ตรงนี้ไพ่มีพลังงานที่ดีมากๆของคุณก็คือสี่ไม้เท้าค่ะ สี่ไม้เท้าไพ่เนี้ย แล้วไพ่ของคุณในกองมีไพ่10เหรียญด้วยไพ่ energy พวกนี้คือไพ่ พลังงานเดียวกัน คือไพ่พวก engage งานมงคล ข่าวดี good news การ settle down การ settle down หมายถึงความรักหรือความรักความสัมพันธ์ที่หมายให้บอกว่า มันมีรากฐานหรือความจริงจัง หรือ ไม่ได้คบกันแบบเฮ้ยคือไม่ได้คบกันเหมือนแค่กับว่าคู่ที่แบบว่าคบคบพันพันเล่นๆเหมือนเด็กๆวัยรุ่นเลยคือ มันมีคู่รักที่เป็นคู่แต่งงานคู่มั่นคู่หมายอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีพลังงานธาตุลมมาให้วันนี้ที่คุณจะมีพลังงานที่ อยากจะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังกับใคร หรือรวมถึงบางท่านตรงนี้มีดวงมีเกณฑ์ที่สามารถที่จะมีรักที่แบบว่า จริงจังเป็นรักที่มีcommitment อยู่ตรงนี้สำหรับบาง energy ตรงนี้ เพราะไพ่สี่ไม้เท้าถือว่าเป็นไพ่ที่สวย แล้วไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยจะอยู่ในไพ่ที่เป็นไพ่แบบว่าไพ่มงคลของการทำวอลเปเปอร์มงคลด้วยที่เกี่ยวกับไพ่พลังงานไพ่รัก หรือไพ่ที่เกี่ยวกับพวก การลงหลักปักฐาน ครอบครัวงานมงคลอะไรแบบนี้ค่ะไพ่แบบนี้เป็น energy แบบนั้นได้อยู่ตรงนี้ นี่ไพ่ในวันนี้มีไพ่นี้ด้วย The World เป็นไพ่ใหญ่ บางท่านตรงนี้คุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมที่คุณแบบมีชีวิตเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือเป็นธาตุลมที่คุณดิวกับชาวต่างชาติ ต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาอะไรแบบนี้ได้ด้วยเพราะอะไรไพ่ในนี้ของคุณมี energy นอกจากจะ The World แล้วมีไพ่ The Emperor ด้วย เป็นไพ่พลังงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาติโดยตรงได้ อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นชาวธาตุลมที่เกี่ยวกับพลังงานนี้ และที่สำคัญคือ energy นี้ค่ะมีความรู้สึกว่า มันเป็นพลังงานของลม ลมบางท่านตรงนี้ที่อย่างเช่น คุณอาจจะมีเหมือนคล้ายๆกับว่า อย่างเช่น ใครอยากจะอยู่กับคุณ หรือคุณอยากจะอยู่กับใคร อะไรแบบนี้คืออาจจะมีอย่างเช่นว่าคุณอยากจะจริงจังและอยากจะย้ายไปอยู่หรืออยากจะอยู่กับใครหรือจะเป็นชาวธาตุลมที่อยากจะมีใครที่อยากจะอยู่กับคุณ แต่มันจะมีบางคู่ตรงนี้ที่มีในเรื่องของการดูจังหวะ ดูจังหวะเวลาดูสถานการณ์อะไรหลายอย่าง อยู่ตรงนี้มีพลังงานอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ energy ตรงนี้มีในเรื่องของลมบางท่านที่ เขาเรียกว่า มีชีวิตด้านอื่นๆที่เข้ามาสำคัญด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นครอบครัว คนที่อยู่ในความปกครอง หรือ การงานหรืออะไรที่เกี่ยวกับการต่างประเทศอะไรแบบนี้ได้ด้วยอยู่ตรงนี้นะคะ ถือว่าไพ่ดีไหมถือว่าไพ่ดี คือมันไม่ใช่ไพ่ที่มีพลังงานทุกตรมอะไรขนาดนั้นสำหรับลมที่ลิงก์กันกับไพ่ในคลิปนี้ต้องบอกว่าพลังงานแต่ละไพ่แต่ละชุดมันจะลิงก์กับบางท่านเปิดใจให้กว้างไม่สามารถลิงก์กับทุกคนได้นะคะ แต่ไข่ถือว่าพลังงานถ้ามาในทางนี้ถือว่า energy สวยไหมถือว่า energy สวย ถือว่า energy สวยแล้วก็ถือว่าไม่ได้มีไพ่ดาบอะไร หรือไพ่ถ้วยอะไรที่เป็นไพ่ที่เศร้า ขนาดนั้นเพราะฉะนั้น ถือว่า energy โอเค ถือว่า energy โอเคใช้ได้เลยเพราะว่าไพ่มี energy the world ด้วยมี the emperor แล้วมาด้วย energy สี่ไม้เท้าที่เป็นไพ่พลังงานข้างหน้าด้วยอยู่ตรงนี้นะคะ เอาโอเคเรียบร้อยเอาอันนี้พลังงานคร่าวๆของพลังงานของธาตุตรงนี้มาให้ เดี๋ยวรอดูคลิปอื่นกันต่อนะคะทุกคนใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์ทักมาที่ไลน์ของใคร KHAIDOZ วันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ